คุณโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดเนี่ยแกก็ไปตีสนิทกับ Bitcoin Miner ทั้งหลายนะฮะเนี่ย Queen Spark นะเขาก็ออกมาพูดเลยนะบอกว่าสนับสนุนเต็มที่นะฮะตอนนี้แกมาสไตล์สนับสนุนแล้วนะครับการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วไม่นานมากหรอกเมื่อแค่ 3 ปีที่แล้วเองแกยังว่าเป็น scam อยู่เลยนะธุรกิจนี้เป็น scam นะฮะ industry นี้หรือว่าอุตสาหกรรมนี้เป็น scam นะครับคำพูดนี้ยังติดหูอยู่แต่ว่าวันนี้แกเปลี่ยนแล้วนะจ๊ะแกเป็น friendly สุดๆเลยนะแกบอกว่าแกยินดีทุกอย่างนะสนับสนุนนะฮะแล้วแกเข้าไปร่วมพูดคุยด้วยนะกับเหล่า miner ทั้งหลายนะช่วยกันวางแผนนะครับแล้วก็มีการแสดงความเป็นห่วงเนี่ยนะบอกว่ากฎของรัฐบาลที่ช่วงนี้ออกมาเนี่ยเป็นห่วงจริงเลยนะมันจะทำให้อุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยมันไม่เติบโตนะไอ้ regulation ต่างๆที่มันออกมาจำกัดการเจริญเติบโตของประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผมไม่เห็นด้วยมากเลยนะฮะก็แหมกลับลำได้เต็มที่นะตอนนี้คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาเรียกอยู่เป็นนะมีการพูดประโยคที่สำคัญประโยคนึงนะบอกเลยบอกว่าผมเนี่ยต้องอยากจะเห็นมากเลยนะคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยที่เหลือของโลกเนี่ยที่กำลังจะขุดที่เหลือเนี่ยควรจะมาอยู่ที่อเมริกานะก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมืองทั้งเหมืองนะต้องมาอยู่ที่อเมริกานะบิตคอยทุกอย่างควรจะต้องมาขุดที่นี่แล้วก็ควรมา generate ที่นี่นะอเมริกาควรจะต้องเป็นผู้นำแล้วก็ถือครองบิตคอยมากที่สุดนะจ๊ะ นี่ก็คือสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดนะเขาเรียกอยู่เป็นจริงนะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเอาแล้วไงเห็นโดนัลด์ทรัมป์กับตัวเป็น crypto president ในฐานะที่เราเป็น president อยู่อยากจะเป็น crypto president บ้างนะฮะล่าสุดครับมีการพูดคุยกับ Coinbase นี่คือรายงานยังไม่ confirm นะแต่ว่าเห็นทีม Coinbase นะออกมาพูดแล้วบอกว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับทีมของ Biden นะว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะใช้ Coinbase เป็นฐานในการรับบริจาค Crypto Donation Biden campaigns in talk to accept crypto donation ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพูดคุยนะฮะแล้ววัน2วันนี้อาจจะได้เห็นการประกาศของคุณโจไบเดนบอกเอ้ยผมก็รับคริปโตเหมือนกันนะฮะเรียกว่าอยู่เป็นอีกคนนึงแล้วนะฮะอยู่เป็นมากๆเลยทั้งคู่เลยตอนนี้เพื่อให้ได้รับเงินบริจาคแหละนะจะเงินจะมาฟอร์มไหนเนี่ยไม่รังเกียจแล้วนะฮะจะเป็นฟอร์มของสิ่งที่ทุกคนเคยพูดว่าเป็น scam ก็ไม่เป็นไรนะขอให้มันเป็นเงินก็พอว่ามันเงินมันสำคัญนะฮะนี่คือทิศทางล่าสุดที่กำลังจะไปนะครับผมอยากให้สังเกตเรื่องของนโยบายรัฐบาลสหรัฐให้ดีนะครับคุณลองคิดว่าถ้าคุณเป็นโจไบเดนนะฮะวันนี้เดือน 6 แล้ว แล้วเดือน 11 มีการเลือกตั้ง คุณคิดว่าโจไบเดนเนี่ยนโยบายที่เราจะออกมาหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นนโยบายระยะยาวมากน้อยแค่ไหนนะคำตอบของผมในใจบอกเลยว่าไม่ใช่นโยบายระยะยาว แต่เป็นนโยบายที่จะเอื้อเรื่องการเลือกตั้งของตัวเองเป็นหลักนะครับเราเห็นเรื่องของการประกาศออกมาว่าจะรับเนี่ยคริปโตอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวไม่รู้จะกลับมาเป็น President Crypto เขาด้วยหรือเปล่านะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องของการแบนจีนนะฮะการพูดคุยว่าเดี๋ยวจะแบนจีนให้หนักกว่านี้แบน AI ให้หนักกว่านี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการทำนโยบายระยะยาวเลยมันเป็นนโยบายประมาณว่าสร้างจุดยืนให้ตัวเองนะสร้างให้ตัวเองได้คะแนนเสียงมากขึ้นเท่านั้นนะเราจะเริ่มเห็นนโยบายที่ฟาดฟันกันเรื่องของผลการเลือกตั้งเป็นหลักแล้วนะหลังจากนี้เข้าโค้งมากๆแล้ว คุณคิดดูคุณเป็นโจไบเดนวันๆไม่ได้คิดอะไรระยะยาวแล้วนะเพราะไม่รู้สมัยหน้าจะอยู่เปล่าเราต้องคิดว่าเราจะทำอะไรเพื่อเรียกคะแนนเสียงเท่านั้นแล้วนะตอนนี้